Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีชาววัยรุ่น FiveM ทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอเยนะครับก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นั่นเองนะครับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทในวันนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟนี้เลยนะก็มีชื่อว่านะครับ XAO City นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟแนว roleplay ทั่วไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับรายละเอียดนะต่างๆนะเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ทำการกด connect เลยดีกว่าปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่จุดเกิดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้เลยนะครับนี่พอเราเข้ามานะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับชื่อตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับพอเรากรอกชื่อตัวละครเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมแต่งตัวด้วยนะครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีหน้าต่างผู้เล่นใหม่ขึ้นมานะครับอ่ะเราก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อที่เราจะสามารถขยับเมาส์ได้นั่นเองนะครับโอเคอันแรกก็จะเป็นการเอ่อแก้ตก map นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนอันที่สองนะครับก็จะเป็นการ reskin นะครับหรือว่าในการแต่งตัวนั่นเองนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยอ่านี่เลยนะครับโอ้ ยู ไอ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับบอกเลยว่าแฟชั่นนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับแฟชั่นน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับนี่เป็นไงน่ารักมากเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเซฟให้เรียบร้อยเลยหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็ทำการไปกดนะครับตรงนี้เลยนะครับวาร์ปเข้าไปในเมืองนั่นเองนะครับโอเคเราก็ทำการกดวาร์ปไปเลยนะหนึ่งสองสามอ่านี่โอ้มีหน้าโหลดนะครับตอนวาร์ปด้วยว่ะโว้โคตรเฟี้ยวว่ะดูดินี่เลยนะครับนั่งเครื่องบินเข้าเมืองโอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับอ่ายิ้มซะด้วยนะโอ้โห
Welcome to Los Santos.
โว้มาถึงก็ได้ปืนเลยเหรอให้ตายสิ
Untraceable. You gotta love that. Who your partner is, pimp?
จะโดนตำรวจจับหรือเปล่าเนี่ย
Who your partner is?
โอเคไปเลยเพื่อนเอา <laughs> โอเคครับมันก็ตัดมาอยู่ที่ตรงนี้เฉยเลยนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีหน้าโหลดนะครับตอนเข้าด้วยนะเฮ้ยเจ๋งมากๆเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอ่อทำการขับรถเข้าไปในเมืองนะครับไปสำรวจต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูปุ่มนะครับคำสั่งภายในประเทศนี้ก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง อ่าก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ Twitter ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยโอเคแล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าอ่ะ ยู ไอ กระเป๋าก็จะประมาณนี้เลยนะครับสวยอยู่นะอ่าก็ด้านซ้ายนะครับจะมีช่องด้วยประมาณเจ็ดช่องนะครับ แล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวก emote นะครับหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับแล้วก็สามารถกดได้เลยนะครับประมาณนี้นะ สำหรับปุ่มต่อมานะครับก็กดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับปุ่ม เอฟ ห้า นี่ก็จะเป็นเมนูนะครับตั้งค่า เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถ boost เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะครับแฟชั่นกดใช้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเลือกตามจุดนะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ต่อมากดปุ่ม เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นเมนูบินนะครับนั่นเองนะฮะแล้วก็เมนูต่อมากดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับอ่าก็จะมีอุ้มมีกี่หลังมีแบกอุ้มแบบคินุมาโตะนะครับอุ้มแบบเจ้าสาวนะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับเพิ่มเติมประมาณนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับก็จะเป็นการเปิดราคา Economy นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าตอนนี้สินค้าอันไหนนะครับที่เราฟาร์มเนี่ยขายดีสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม M นะครับปุ่ม M นี่ก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้เลยนะครับนี่นี่ก็ถอดกางเกงนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวใส่เอาไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม delete โอเคครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard อ่า ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็มีคนออนไลน์อยู่ที่สิบห้าคนนะครับก็จะเป็นช่วงตอนเช้านะครับคนก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับทางเซิร์ฟก็มีของ support ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับมาเป็นกลุ่มนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมาห้าคนนะครับรับรถทำงานไปเลยนะฮะสองคันแล้วก็ อาร์ สามสิบสอง อีกสองคันแล้วก็กล่องอาวุธ tier หนึ่งนะครับสองกล่องแล้วก็กาชาอีกร้อยลูกเลยนะครับแล้วก็จะได้ของอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะครับก็ตามในรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับหากมาเป็นแก๊งนะครับก็นี่เลยนะครับอย่างเช่นมาสิบคนนะครับรับรถหรูนะครับห้าคันไม้กอล์ฟสามอันแล้วก็ไม้เบสสองอันแล้วก็แจกเงิน โอ ซี ด้วยนะครับ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับนี่ก็ตามในรูปเลยนะของ support ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทางเซิร์ฟแจกอะไรมาให้บ้างนะครับนี่แล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะโอเคครับก็ในตัวเราก็จะมีบัตรประชาชนมีเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็แจกโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ New Player อ่ะแล้วก็กดใช้เลย โอ้ได้ของมาเพียบเลยนะครับโอเคแจกกล่องซ่อมรถมาให้สิบกล่องนะครับแจกข้าวมาให้ด้วยสิบจาน โอเคก็สามารถกดกินได้นะครับงอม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  ลงเครื่องบินมานะครับหิวข้าวมากเลยอ่ะ โอเคแล้วก็แจกอะไรเนี่ยอันนี้เป็นแฟชั่นกดใช้เหรอแฟชั่นผู้เล่นใหม่ใช่ไหม โอเคแฟชั่นผู้เล่นใหม่นะครับก็แจกเป็นทูตแมวดำแล้วก็ทูตแมวขาวจะต้องสุ่มใช่ไหม โอเคไม่รู้ว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ โอเคครับได้เป็นทูตแมวดำมานะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคครับนี่เลยนะครับที่เราเปิดอ่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้เป็นทูตแมวดำมานะครับโอเคครับแล้วก็ของต่อมาอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย new player เหรอ โอเคอ่าคุณเสียไอเทมไปแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็แจกกล่องอะไรมาให้สักอย่างนะครับ อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะเราลองเปิดดูซิโอ้ได้รับไอเทมเต็มเลยนะครับได้รับแร่นะครับโอ้โห แล้วก็มีชานมด้วยนะครับ โอเคแล้วก็บัตร reskin แจกมาให้หนึ่งใบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบัตรอะไรเนี่ยบัตร อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับน่าจะเป็นบัตรทำงานคูณสองเหรอโอ้ โอเคแล้วก็กดใช้ไปด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชา โอเคกาชา support ใช่ไหม อ๋อนี่เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เปิดเลย โอเคครับเมื่อกี้เราเปิดไปแค่หนึ่งอันนะครับก็ได้เป็นแครอทนะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดทั้งหมดเลยนะครับสิบเก้าลูกนะครับปุ๊บ นี่ทีเดียวกันนะฮะอุ้ยแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้ว่าจะได้รถหรือเปล่านะครับโอ้โหไม่ได้รถว่ะได้อย่างอื่นมาเต็มเลย โอเคครับไปแล้วก็ทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับสำหรับรถผู้เล่นใหม่นะครับทางเซิร์ฟก็จะแจกมาให้อยู่แล้วนะครับก็จะอยู่ใน garage นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นคันนี้เลยโอเคแล้วก็กด confirm เลยอ่าแล้วก็รอแป๊บหนึ่งอ่าได้มาแล้วนะครับ โอเคไปแล้วก็ไปจากตรงนี้กันดีกว่า let's go โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคกดปุ่มตัว U ล็อกรถด้วยนะครับโอเคไปแล้วก็เข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟนี้นะครับมีรถอะไรขายบ้างนะครับ อ่านี่เลยนะครับระบบการซื้อรถก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสามารถ test ได้ได้ด้วยนะ โอ้มีหลายคันเลยนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีรถตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้ โอเคเลยอ่ะนะครับ สำหรับนะครับกิจกรรมนะครับภายในประเทศนะฮะเห็นไหมคุณผู้ชมนะด้านบนนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะครับว่าตอนนี้จะมีกิจกรรมนะครับชิงธงนะครับจะเริ่มในอีก ประมาณแปดนาทีนะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับภายในประเทศก็มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีชิงธงมีเก็บ airdrop มีคืนล้างบาปด้วยนะครับที่จะสามารถฆ่าใครก็ได้นะครับโดยไม่ผิดอ่าแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับจะมีอัปเดตนะครับเช่นนะครับ Bomberman เข้ามานะครับแล้วก็กิจกรรมล่าสมบัตินั่นเองนะครับก็รอติดตามทาง Discord ดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กาลาดกลางเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกาลาดกลางใช่ไหม โอเคอันนี้คืออะไรเนี่ยมีร้านค้าทั่วไปด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็มีโต๊ะนะครับบาคาร่าให้เล่นกันด้วยนะครับนี่เลยนะครับบาคาร่าแล้วก็ส่วนด้านนี้ล่ะ โอเคก็จะเป็นโป๊กเกอร์นะครับก็สามารถเล่นได้เนาะอ่ะก็มีประมาณสามโต๊ะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการดูร้านค้าตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ โอเคปีนเข้าไปเลยแล้วก็กดตัว E นะครับอ่าแล้วก็รอโหลดสักครู่นะครับอ่า ยู ไอ ร้านค้าก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับดูสบายตามากนะครับโอเคมีของอะไรขายบ้างนะครับอันนี้ก็มีใบโอนรถมีโทรศัพท์มีเครื่องมือซ่อมนะครับกล่องซ่อมรถนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับก็จะเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงแมวนะครับในการระบบเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นกึ่งนะครับคล้ายๆ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับนี่แล้วก็อ่ะซื้อไปเลยแล้วก็ซื้ออาหารด้วยนะครับ โอเคครับส่วนที่เหลือก็จะมีผ้าเช็ดรถมีเบ็ดตกปลาสำหรับ เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็เบ็ดตกปลาปกตินั่นเองนะครับมีมาม่านะครับมีกาแฟ อ่าแล้วก็พวกเอ่อไส้เดือนนะครับมีสเก็ตบอร์ดนะครับบัตร reskin ลำโพงนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรนะครับลดเวลานะในการ jail นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปจกปูนแล้วโดนตำรวจจับอะไรประมาณนี้ โอเคแล้วก็ซื้ออ่านี่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด warp นะครับไปอ่าโซน training นะครับหรือว่า war zone นะครับโอเคเราก็ลอง warp ไปดูซิ โอเคกดตัว E เลยแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับอ่าตอนนี้เราก็ warp มาเรียบร้อยแล้วนะครับโว้วเฮ้ยนี่คือโซน training เหรอเนี่ยเฮ้ยใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเอ่อเปิดร้านค้าอ๋อมีอาวุธให้เช่าด้วยนะครับก็สามารถมาฝึกซ้อมต่อยแล้วก็ฝึกซ้อมอาวุธได้เลยนะครับนี่โอเคอย่างเช่นพี่จะซื้อเอ่อเช่าอะไรเดียมาชาเต้ อ่านี่เลยนะครับแล้วก็ได้อาวุธมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สามารถมาฝึกได้เลยนะครับประมาณนี้นะ สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟนะครับรับสมัครตำรวจเยอะเลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวพี่จัดการขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนะครับของทางเซิร์ฟนะครับรับสมัครตำรวจนะครับจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็จะมีของ support ด้วยนะตามนี้เลยนะตามในรูปเลยนะครับก็ลองสมัครกันดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มากันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่ด้านในก็จะมีคุณหมอนะครับยืนอยู่เลยนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเลือดไม่เต็มก็สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลตรงจุดนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับรับสมัครหมอด้วยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับรับสมัครหมอนะครับจำนวนมากเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับสมัครได้ที่ Discord นะครับของทางเซิร์ฟเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มากันที่จุดแต่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อสำหรับจุดแต่งรถอ๋อโอเคก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับนี่เราก็สามารถแต่งรถได้เลยก็ทำการกดตัว E นะครับสามารถอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับแต่งภายนอกนะครับหรือว่าจะล้างรถก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะครับทางเซิร์ฟก็จะมีอาชีพนะครับเชฟนะครับเชฟทำอาหารเข้ามาด้วยนะก็รอติดตามนะครับประกาศได้ที่ทาง Discord เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดนะในโซนนะครับเลี้ยงสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงชายทะเลเลยนะครับเอ่อด้านซ้ายอันนี้เป็นจุดเลี้ยงแล้วนะ โอเคครับเลี้ยงแมวนะครับโอเคเลี้ยงแมวก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับโอเคแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดใช้น้องแมวได้เลย เอ่อมันต้องทำยังไงอ่ะมันกดใช้ไม่ได้หรือว่าต้องไปที่ตัว เอ็น พี ซี ตรงนี้วะ อ๋อนี่เลยนะครับเพิ่มจำนวนนะครับอ่านี่เลยนะตอนนี้น้องแมวก็โผล่มาแล้วนะครับนี่เลยนะตัวสีขาวนะครับน่ารักมากเลยเหมียวเหมียวโอเคครับสำหรับตัวที่เราจะเลี้ยงหมานะครับก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ โอเคแล้วก็อ่ะกดตัว E แล้วก็เพิ่มจำนวนเข้าไปนะครับ โอเคตอนนี้น้องหมาก็โผล่มาแล้วนะครับนี่เลยเอ้ยน่ารักอ่ะดูมันเดินดิคุณผู้ชมโอ้ย โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เลเบลแล้วนะครับสำหรับเลเบลเนี่ยก็จะอยู่ตรงสนามบินทะเลทรายเลยนะครับโอเคแล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับโอ้ยทำไมมัน หน่วงอย่างนี้เนี่ยโอ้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 โหโคตรหน่วงเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่โต๊ะ craft กันดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะสร้างรถอ่านี่นะครับเราสามารถ craft รถได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รถไอ้พวกนี้นะครับวิธีง่ายๆนะครับเราก็ไปยืนนะครับ เอ เอฟ เค นะครับยืนเฉยๆนี่แหละนะครับก็เซิร์ฟนี้นะครับจะมีระบบยืน เอ เอฟ เค ด้วยนะครับก็จะได้ชิ้นส่วนนะครับรถประกอบนะครับแล้วก็ส่วนรถประกอบเสร็จแล้วนะครับจะแรงมากๆเลยนะครับอันนี้นายกเขาฝากมาบอกเอาไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับนี่อันนี้ก็จะมีเหรียญแก๊งด้วยนะครับมีชุดเกราะนะครับมีวอลสื่อสารแล้วก็มี เอ อี ดี นะครับมีแล้วก็มีผ้าพันแผลนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นสำหรับงานดำนะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธอ่าเรามาดูอาวุธกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกบลูพินอาวุธเริ่มต้นนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอาวุธ tier หนึ่งนะครับแล้วก็อาวุธ tier สองก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่ส่วนประกอบเราก็สามารถดูได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีการันตีอาวุธด้วยนะครับ โอเคหมดเรียบร้อย แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นครัวนะครับปรุงอาหารนะครับเราสามารถ craft อาหารได้ด้วยนะครับมีก็จะมีช็อกโกแลตมีกะเพรามีชานมนะครับชานมนี่ก็เอาไว้ลดความเครียดนั่นเองนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับมีระบบอ่าหลอดความเครียดด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับอ่านี่ก็จะมีกาชาแฟชั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นปีกดาบแห่งเทพนะครับประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนตู้เซฟนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับ โอเคครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับสำหรับอ่า เอ เอฟ เค ตกปลานั่นเองนะครับก็ จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็สามารถขับรถมาได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการตกปลาแบบ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนนะครับ เอ เอฟ เค ตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นจุดตกปลานะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นอ่าโซน เอ เอฟ เค นะครับ ยืนเฉยๆ อ่า ก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ โอเคไป แล้วก็เดี๋ยวไปงานฟาร์มกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเก็บกุ้งแล้วก็กล้วยกันดีกว่านะครับ ใกล้ๆเลยไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับ อ่า ฟาร์มกุ้งนะครับ เก็บกุ้งล็อบสเตอร์นะครับ โอเค แล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับ ไป แล้วก็เข้าไปเก็บกันดีกว่านะครับ อ่า พอเราเข้ามาปุ๊บ อ่า ก็จะมีนะครับ ยู ไอ ขึ้นทางด้านขวาเลยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ มีระบบฟาร์ม auto ด้วยนะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่มตัว G อ่า นี่เราก็ไม่ต้องจับเมาส์ ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยนะครับ มันก็จะเดินเก็บให้เองเลยนะครับ แบบ auto นะครับ ดูดิ เออ แล้วก็พ็อปเซิร์ฟนี้นะครับ ถือว่าเท่แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ ดูดิ โอ้โห กุ้งแบบว่าอย่างแบ๊วนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมเห็นอ่าทางด้านซ้ายไหมที่มันเลื่อนอ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่เนี่ย โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับอ่าวงล้อสุ่มหมุนด้วยนะครับ นี่มันก็จะลุ้นนะครับ เพื่อรับตัวอักษรนะครับอ่าตัวอักษรมันก็จะมีขึ้นนะครับ เราก็สามารถเอาตัวอักษรเนี่ยนะครับ ไป craft เป็นแฟชั่นต่างๆได้ด้วยนะครับ เออ ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ได้เป็น อี เอ็กซ์ พี Coin ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนกุ้งที่เราเก็บมาได้นะครับ ก็เก็บได้อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ ตัวเลย โอเคครับ แล้วก็โซนอันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดเก็บกล้วยนะครับ โอเคไป แล้วก็ไปเก็บกล้วยกันดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็กดตัว G เลยนะครับเอ่อสำหรับงานฟาร์มภายในประเทศนี้นะครับ ก็มีอะไรให้เก็บบ้างนะครับ ก็จะฟาร์มรอบเมืองเนี่ยก็มีพวกแบบว่าเก็บผลไม้ เก็บกุ้ง เก็บรังผึ้งนะครับ อ่า แล้วก็ด้านบนก็จะมีตัดไม้ อ่า ขุดเหมืองต่างๆนะครับ มีเก็บฟักทองนะครับ อันนี้ก็เก็บมะเขือเทศนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องเอาของที่เราฟาร์มเนี่ยไปขายตรงไหนนะครับ โอเค ก็จะต้องเอาไปขายตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ mark จุดเลย แล้วก็เดี๋ยวขับรถเข้าไปในเมืองกันดีกว่า เอาของไปขายกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ สำหรับจุดขายของนะครับ ที่เราไปฟาร์มมาแล้วก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดตัว E นะ อ่า นี่นะครับ อย่างเช่นเราจะขายแครอทนะครับ นี่เราก็กดขายไปเลย โอเค ขายน้ำผึ้งนะครับ โอเคครับ ขายกล้วย โอเคครับ ขายกุ้งล็อบสเตอร์นะครับ นี่ขายฟักทอง นี่ขายมะเขือเทศด้วยนะครับ โอเค มีเด็กไหมโอเค หมดเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เงินมานะครับ ส่วน งานฟาร์มแบบว่าผิดกฎหมายนะภายในประเทศนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีจกปูนแล้วก็จกสายไฟประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟนะครับ XAO City นั่นเองนะครับเป็นประเทศแนว roleplay เลยนะครับระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับที่พี่พามารีวิวนะครับตามจุดต่างๆนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับ Discord เนี่ยเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ